สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีชาวราศีธนูค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูประจำเดือนมีนาคมนี้นะคะ ในเรื่องของการทำนายนะคะบิ่งทำนายผ่านหน้าไพ่ที่เปิดได้เท่านั้นนะคะ ในเดือนนี้เราใช้ไพ่ชุดนี้กันนะคะ เจ็ดสิบแปด Card with Keyword นะคะ เป็นไพ่ Rider Waite ที่มี keyword อยู่ในนี้ด้วยนะคะ เป็นมีคำถามอะไรที่เขาแนะนำให้ด้วยในนี้นะคะ ก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างนั่นแหละ ทีนี้ พลังงานของไพ่ไม่สามารถตรงกับเรื่องราวของทุกคนได้นะคะ ใช้วิจารณญาณกันด้วย แต่ว่าในเดือนนี้พี่หญิงเปลี่ยนรูปแบบการทำนาย ก็ดูได้ทุกคนแหละ ขอให้ดูเป็น guideline ดีกว่า ไม่ต้องไปซีเรียสดราม่าอะไรมากมายเนาะ ชมชมเสร็จแล้วก็ปล่อยอะไรดีๆ รับอะไรไม่ดีปล่อยผ่านอะไรที่เขาแบบเตือนมาก็ลอง เป็นคำเตือนน่ะ ดีกว่าประมาณนั้นเนาะ เพราะมันเป็นของเดือนมีนาคม นั่นเองไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า สิ่งที่พี่จะพูดต่อไปนี้ทุกคนคิดสลับกันได้ ไม่เอาการทำนายไปตัดสินบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เพราะไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคุณนะ ถ้าในคลิปนี้พี่หญิงพูดผิดประการใดนะคะ มีความผิดพลาดในการสื่อสาร ไม่ว่าเรื่องใดๆ ขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะคะ ขอไพ่ชาวราศีธนูหน่อยนะคะ ไพ่ The Moon ค่ะ Energy Page of Cup นะคะ คิดมากเรื่องเรื่องบริวารนะคะในเดือนนี้ energy หลักของคุณหลักๆเลย เราดูไพ่กันเป็นรายเดือน เพราะฉะนั้นรายเดือนมันเป็นแค่เดือนเดียว เดือนสั้นๆ เนาะ เดือนนี้คุณจะ ไพ่เน้นในเรื่องของคุณจะมีเกณฑ์ของการคิดอะไรเยอะเกี่ยวกับเด็กอะ บริวารของคุณเด็กของคุณอะ คู่ของคุณก็ได้ คู่ของคุณอาจจะอายุน้อยกว่าคุณ หรือถ้าคุณเป็นคนที่แต่งงานมีครอบครัวมีลูกแล้ว คุณอาจจะคิดกังวลเกี่ยวกับลูกอะนะคะ ใครที่เป็น ฐานะของผู้หญิงที่เป็นแม่ไพ่ไพ่เดอะมูนอะ ราศีมีนเขาเขาเป็นไพ่ของ ความเป็นแม่ไงคะ เออด้วยความเป็นแม่อาจจะห่วงลูกมากอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรืออารมณ์ฮอร์โมนของความเป็นแม่ ใครที่ยังคงตั้งครรภ์อยู่อะไรเงี้ย หรือเพิ่งคลอดลูกอะไรเงี้ย ในช่วงนี้อาจจะมีอารมณ์แบบนี้ นิดนึงก็ได้นะคะ อ่า ค่อนข้างเซนซิทีฟนะคะในเดือน มีนาคม คู่ของคุณมีโอกาสเดินทางไกลนะ ใครมีคู่ทางไกลหรือเป็นคู่ทางต่างถิ่น ที่แบบยังต้องรอคอยเรื่องการเดินทาง หรือคุณสองคนอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทาง ท่องเที่ยวโดยเฉพาะทางน้ำนะคะ ร่วมกับครอบครัว คู่คุณแฟนคุณ เขาเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆ คิดอะไรคิดถึงแต่เรื่องครอบครัว Ten of Cups แล้วก็เป็นคนที่ต้องการความสมบูรณ์แบบในชีวิตครอบครัว ทุกคนต้องการหมดนะเนาะอืม แต่ว่า everything is blossom life is a miracle นะ เขาคิดว่าครอบครัวเป็นเรื่องมหัศจรรย์ในชีวิตของเขา เพราะฉะนั้นคนนี้รักครอบครัวมากๆ Energy ของเขาอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางกลับไปพบกับครอบครัว ถ้าเขาอยู่ต่างถิ่น เหมือนกับว่า เออ เขาไปอยู่ต่าง ต่างที่ไม่ใช่บ้านเกิดอะ แม่เขา พ่อแม่เขาอยู่ที่นึง เขาอยู่ที่นึงอย่างเงี้ย เขามีโอกาสที่จะเดินทางกลับไปหาครอบครัวด้วย นั่นคือ energy ของเขา เป็นคนที่แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดีด้วยนะคะ คู่ของคุณนะคะ อ่า ทีนี้ไปดูไพ่สิบสองใบกันดีกว่า ไพ่ Hangman ใบแรกนะคะ The Hangman ใบที่สอง Two of Wands Two of Pentacles ค่ะ ไพ่เดทเกิดขึ้น Seven of Wands King of Wands Seven of Cups อ้าว Three of Swords Page of Wands Ace of Wands Four of Pentacles Holding on keep you from going and before Temperance เอ่อ คนมีคู่ชาวราศีธนู พี่รู้สึกว่ามันเป็นความรักที่เป็น The Hangman ความรักที่ต้องเสียสละอดทนบางสิ่งบางอย่าง ชาวราศีธนูบาง บางความสัมพันธ์นะคะ มีปัญหาในเรื่องของความเจ้าชู้ ความลับ ความสัมพันธ์หลบซ่อน มือที่สามนั่นเอง นะคะ จากความเจ้าชู้ จากความ เหงา จากใดๆก็ตาม โดยเฉพาะคนที่อยู่ทางไกล คู่ทางไกล มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า สมัยนี้เยอะมากเลยอะ มีแฟนแล้วชอบเข้าออนไลน์ มีพี่ไม่รู้ พี่ไม่เข้าใจว่าทำไมเหมือนกัน เข้าแอปหาคู่ เข้าแอปเดท ทั้งๆที่มีแฟนอยู่แล้ว และไพ่ของชาวราศีธนูก็มี energy อย่างนั้นด้วยนะคะ อืม มันค่อนข้างที่จะ ความสัมพันธ์มันเป็นแบบรูทีนนะคะ ความสัมพันธ์ของชาวราศีธนู เป็นแบบรูทีน เป็นความสัมพันธ์ไม่หวือหวา คุณอาจจะมีคู่เป็นชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎหรือพิจิก หรือชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูเหมือนคุณนะคะ เป็นได้ทั้งเด็กกว่าหรือคนต่างชาติต่างประเทศ ต่างถิ่นนะคะ คนต่างถิ่นก็ได้ หรือคนต่างประเทศก็ได้ มีอายุน้อยกว่าคุณนะคะ หรือมีอายุที่แบบ เป็นคิงอ่ะ สองถึงสาม ปีขึ้นไปอ่ะ อายุมากกว่าคุณ สองถึงสาม ปีขึ้นไป กลางๆคนอ่ะ เป็นวัยกลางๆคน ดูที่ดูที่ตัวเราด้วย สมมุติว่าถ้าสมมติว่าคุณอยู่ในช่วงระยะเวลา ยี่สิบสี่ สิบห้า ปีอ่ะ คนคนนี้ก็จะอยู่ในช่วงเวลา อายุเหมือนเหมือนคล้ายๆกับคุณนะคะ ประมาณนั้น ทีนี้ ความสัมพันธ์ของธนู โดยภาพรวมพี่รู้สึกว่ามันมันไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่อ่ะ มันมีอะไรที่ไม่หวือหวาแต่มันมีเกณฑ์ของการทะเลาะกันค่อนข้างบ่อย แล้วปัญหาของพวกคุณเลยคือการไม่ซื่อสัตย์ กับมีคนหนึ่งที่ไม่ไม่ซื่อสัตย์นะคะ หรือ มีการหึงมีการหวง มีการคาดหวังอะไรเยอะจนเกินไปจนทำให้เกิดการทะเลาะกันได้ นะไพ่สามดาบติดกับเจ็ดถ้วย ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของมือที่สามเสมอไปแต่พี่บอกแล้วว่ามีมีเรื่องของการคบซ้อน นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณ มันเหมือนกับความสัมพันธ์พึ่งพา ที่แบบว่ามันมีใครคนใดคนหนึ่งที่ต้องเสียสละความสุขตัวเอง เพราะยังต้องพึ่งพากันแบบนั้นน่ะ นะคะ พี่ขอเป็นเคสได้ไหม นะเป็นเคสขอเป็นเคสที่หนึ่งดีกว่า เคสที่หนึ่งเป็นเรื่องของเราสามคนนะคะ ในสัปดาห์แรกนะคะแฮงแมน มันเหนื่อย คนที่มี มีคู่ ที่มีเรื่องของความลับ มีเรื่องของการไปรู้จักใครใหม่ๆนะคะซึ่งคนที่เข้ามาเป็นบุคคลที่สามพี่รู้สึกว่าเป็นอายุน้อยกว่า อายุน้อยกว่าอาจจะเป็นชาวเด็กเด็กธาตุไฟหรือเด็กธาตุน้ำก็ได้ แต่เป็นอายุน้อยกว่า นะคะอาจจะรู้จักในเรื่องของการทำงาน พนักงานใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทำงานอะไรอย่างเงี้ย แล้วด้วยความที่แบบเออ เรา หรือคู่เนี่ยแหละ ค่อนข้างเป็นคนเจ้าชู้อยู่แล้วและมีเสน่ห์อยู่แล้ว การไปพูดไปคุยไปช่วยเหลือ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างอ่ะมันเลยทำให้เกิดภาวะของการ มีรักซ้อนเกิดขึ้นได้นะคะ แอบคุยออนไลน์แอบแอบคุยกันอะแต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้มีอะไรแน่นอนหรือจับต้องได้เท่าไหร่หรอกนะแต่มันก็เป็นการนอกใจในเรื่องของการคุยได้นะคะสำหรับคนที่มีความรักแบบ ความลับนะคะในสัปดาห์แรกคุณจะรู้สึกว่าคุณเหนื่อย คุณพยายามที่จะอยู่นิ่ง คุณพยายามที่จะทำสมาธิ คุณพยายามที่จะคิดอะไรหลายอย่างในมุมที่แตกต่างออกไป แต่ในช่วงเวลานี้นะคะ คุณจะเริ่มมีสติขึ้นและจะมองหา หาหนทางอ่ะ มันเหมือนกับการหาหนทางหรือการดูไปข้างหน้าว่าเออไอความเป็นคู่ที่เราเคยเป็นอยู่อย่างเงี้ย ไอที่มันยังคงเหมือนเดิมเสมอเสมออ่ะ ไม่มีอะไรเปลี่ยน ความสุขที่มันไม่เพิ่มขึ้น ทำไมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ มันเป็นช่วงเวลาของการที่คุณกำลังจะคิดว่าจะดำเนินการต่อไปยังไงในชีวิตข้างหน้านะคะ แล้วก็บางท่านมีโอกาสที่จะต้องจบความสัมพันธ์นี้ อืม มันเป็นการจบแบบไพ่เดส การจบการเปลี่ยนแปลงลักษณะของอาจจะต้องมีการแยก แยกทาง separation change หรือการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ บางคู่นะคะ ยังอยู่ด้วยกันก็ได้ไพ่เดทเนี่ย แต่ความรักเหมือนมันตายอ่ะ เขาเรียกว่าความรักมันตายอ่ะ มันตายจาก มันไม่เหมือนเดิม ความรู้สึกมันเปลี่ยนแปลงไป มันไม่เหมือนเดิม คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมฉันจะต้องแบบ Seven of Wands เออ ต่อสู้ แข่งขัน แย่งชิง กับไอ้เรื่องความสัมพันธ์เนี้ยตลอดเวลา เออ เพราะว่าทำไม Seven of Cups คนของเราหรือเราเนี่ยนะคะ สลับเอานะ พี่หญิงพูดใน ในมุมมองเดียวนะ ทำไมถึงแบบมันต้องมีการแบบเป็นไปแอบคุยกับคนนู้นคนนี้อยู่ตลอดเวลา ทำให้เรารู้สึกเออ มันไม่มั่นใจ หรือ Seven of Cups มันอาจจะเป็นเรื่องของการบางคนนะ คิดไปเองมโนไปเอง แล้วก็หึงหวงไปเอง คิดไปเองจนทำให้ตัวเองรู้สึกไม่สบายใจก็ได้ อย่างใดอย่างหนึ่ง เนาะ แต่ความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าจะยังไง ไม่ว่าจะจบยังไง ในอนาคตข้างหน้า พี่ว่ามันจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างไปในสิ่งที่ดีขึ้น จริงๆแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณเขาบอกว่าให้หา balance ลองหา balance และคิดมองมุมกลับ บางคนมัวแต่คิดว่าทำไมเขาถึงไม่ซื่อสัตย์ ทำไมเขาถึงไปคุยกับคนนู้นคนนี้ ไพ่ใบแรกมาบอกว่าอยากจะให้คุณมองมุมกลับดู ย้อนกลับไปถามตัวเองดูว่าเราทำอะไรหรือเปล่า เป็นยังไงหรือเปล่า ทำให้เขามีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงไปในความสัมพันธ์นี้ค่ะ อ่ะ ก็เป็นประมาณนี้คือเคสแรกนะคะ เป็นเรื่องราวก่อน เดี๋ยวจะสรุปให้ที่ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องราวนะ เคสที่สองนะคะ พี่ขอเป็นคนที่อยู่ทางไกลดีกว่า ค่อนข้างที่จะซอฟต์ขึ้นมานิดนึง นะคะ ถ้าเป็นลักษณะของไพ่คนทางไกล เพราะว่า energy ของคุณของของคู่คุณเป็นคนทางไกลมีด้วยไง แล้วมีเกณฑ์การเดินทางมา แล้วเดินทางแบบมาเจอกันแบบ happy เพราะฉะนั้น Hanged Man แน่นอนค่ะไพ่ Hanged Man เป็นเรื่องของการอดทนการรอคอย รอคอยคนที่อยู่ทางไกลนะคะ เฝ้ารอคอย คุณสองคนเป็นลักษณะของเพื่อนคู่คิด เป็นเป็นคู่ที่เป็นคู่คิดกันนะคะ แต่ความสัมพันธ์ของคุณสองคนมันเป็นความลักษณะของสองเหรียญ คือมันก็ไปไปมามากับกลับไปไปกลับกลับไปไปกลับกลับเจอกันห่างกันเจอกันห่างกันอย่างเงี้ย แล้วพอห่างกันไปคุณก็เฝ้ารอคอยรอคอยเขาว่าแหละนะคะ โดยเฉพาะคนที่อยู่ต่างประเทศไพ่เดทนะคะ ถ้าตีเป็นความหมายที่ดีมันจะคือต่างประเทศ เออ นะคะ ซึ่งไอลักษณะของคนมีคู่ต่างประเทศนะคะ พี่ไม่ได้เน้นว่าเป็นคนต่างชาตินะ ต่างประเทศคนที่อยู่ต่างประเทศ ไม่ว่าเขาจะไปในลักษณะของไปเรียนต่อไปทำงานหรือเขาอยู่ต่างประเทศ เป็นต่างชาติคนไทยก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์มันเลยทำให้คนที่อยู่ไกลขนาดนี้คุณก็ต้องสู้ โดยเฉพาะการสู้กับตัวเอง สู้กับความกังวลของตัวเอง บางครั้งมันทำให้คุณคิดเยอะ มันทำให้คุณกังวล มันทำให้คุณไม่มั่นใจ เนาะ เพราะว่าความไม่มั่นใจนี่แหละ มันเลยทำให้เกิด Seven of Cups การคิดอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น เขาจะมีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ก่อให้เกิดบางทีทำให้เรารู้สึก sad นะคะ ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เหมือนสามดาบมันทิ่มแทงใจอะ มันเป็นมาจากกับเราก็ได้เนาะ Better to live the truth than the live of lie ถ้ามีอะไรใครที่มีปัญหาอะไรในสัปดาห์ที่สาม เขาบอกว่าให้คุณเลือกที่จะพูดความจริงดีกว่าที่จะโกหกนะคะ มันอาจจะมีใดๆที่สามารถที่จะปรับที่จะเปลี่ยนกันได้ เพราะว่าสัปดาห์ที่สี่นะคะ ถ้าคุณพูดความจริงตั้งแต่สัปดาห์ที่สามนะ ไพ่สัปดาห์ที่สี่มันคือมีการโอกาสที่จะพัฒนาขึ้น ความสัมพันธ์มันจะดีขึ้น มันจะเปลี่ยนแปลงขึ้น มันจะมีการกลับมาสามัคคีกลมเกลียว Temperance Harmony คือการเข้าอกเข้าใจ แล้วก็สามัคคีกลมเกลียว มีการปรับปรุง มีการเปลี่ยนแปลง มีการอะไรอย่างนี้กันมากขึ้นกว่าเดิม บางคนบางคู่นะคะ บางคนขี้หึง ทะเลาะกันเพราะความขี้หึงเนี่ย สี่ สี่เหรียญกับสามดาบ มันมีคนขี้หึงอยู่คนนึง แล้วแบบบางทีเวลาจะออกไปข้างนอกปุ๊บ หาเรื่องทะเลาะนะคะ กลายเป็นสามดาบเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเป็นมือที่สามเสมอไป ทะเลาะได้ในเรื่องของการหึงหวง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวังด้วย โดยเฉพาะการทะเลาะเกิดขึ้นในสัปดาห์ที่สามนะคะ ไพ่ใบไพ่มาสัปดาห์ที่สาม ให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะ อ่ะนอกเหนือจากในเรื่องของความเกี่ยวกับความรักนะ พี่หญิงขอสรุปให้เป็นชีวิตจริงๆของคนที่ว่าเหมือนจะแนะนำว่าสัปดาห์นี้สัปดาห์นี้ไอให้ระวังอะไรนะคะ ระวังในเรื่องของสุขภาพนิดนึง โดยเฉพาะ นะคะ สัปดาห์แรกๆลองเช็คสุขภาพดู เพราะบางคนมีเกณฑ์อาจจะเข้าต้องเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลอะไรก็ได้เนาะหรือลองดูสุขภาพของคนใกล้ตัวนิดหนึ่งนะคะ อาจจะต้องเกี่ยวข้องกับการไปเยี่ยมคนป่วยอะไรอย่างนี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ สัปดาห์ที่สามระวังเรื่องของการใช้คำพูด การใช้ความคิด การคิดแล้วไม่พูดได้หมดเลยนะคะ การโกหกการอะไรอ่ะ มันจะทำก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งได้ในสัปดาห์ที่สาม สัปดาห์ที่สี่โอเคค่ะ มันค่อยๆดีขึ้น สถานการณ์ค่อยดีขึ้น ไม่ว่าคุณจะไม่ว่าคุณจะอยู่ในเคสแบบไหนแบบไหนก็ตามนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงเป็นแบบเหมือนเดิม เพราะคุณยังรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันยังเป็น safe zone ของคุณอยู่ คุณยังไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรมันหรอก มีเกณฑ์ที่จะเดินทางนะคะ คนที่จะเดินทางทางไกล คนที่ทำวีซ่า คนที่รอคอยการเดินทางนะคะ สัปดาห์ที่สามจะมีการเปลี่ยนแปลง การย้ายบ้าน การพัฒนา ไปในทางที่ดีขึ้น มีโอกาสได้เดินทางร่วมกัน อือฮึ ประมาณนั้น เนาะ ก็จบแล้วสำหรับคนมีคู่ ต่อไปคนโสดนะคะ สำหรับคนโสด คนโสดนี้น่าจะเพิ่งผ่านการอกหักมาหรือเปล่า ผ่านการอกหัก ผ่านการจบสิ้นของความสัมพันธ์ คนโสด เหมือนคุณยังคงปกป้องตัวเอง พื้นที่ของตัวเองอยู่ ยังไม่ค่อยกล้าที่จะมีความรัก หรือเป็นคนที่กลัวความรัก ไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ใดๆ ที่เข้ามา บางท่านเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ห่วงลูก คิดเรื่องลูก โฟกัสไปที่ลูก ถ้าใครที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ มันทำให้เกิดเป็นแฮงแมน คุณยัง คุณยังไม่คิดอ่ะ คุณยัง คุณยังไม่รู้ออกจากความรู้สึกเดิมๆ ที่เคยจบสิ้นมานะคะ คนโสดที่แบบเพิ่งจะ move move ออกจากความสัมพันธ์ ทำให้กลายเป็นคนที่เขาเรียกว่าเปิดใจค่อนข้างยาก ยังคงมี safe zone ให้ตัวเองอยู่ บางคนคุยออนไลน์นะคะ ก็เจอแต่ไอ้คนเจ้าชู้ไปอะไรไม่รู้ เจอแต่ไอ้คนเจ้าชู้ เจอแต่เจอแต่คนมีเจ้าของแล้ว มาหวังผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างจากคุณ ช่วงนี้มีเสน่ห์นะคะ คนโสดชาวธนู ใช้เสน่ห์ไปในทางที่ให้มันถูกต้อง เพราะคุณมีโอกาสเจอคนที่มีเจ้าของแล้วเข้ามาเกี่ยว ให้ระวังโดยเฉพาะคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณ เขาจะเข้ามาหลอกคุณ เขาจะเข้ามาพูดอย่างนู้นอย่างนี้ ให้คุณตายใจ คุณอาจจะไปเจอเขาแบบหน้าตาดี โอ้โห เหมือนสเปคเลย น่ารักจังเลย อย่างนู้นอย่างเงี้ย คือเขาพูดเก่ง เขามี passion เขาเป็นคนร่าเริง นะ เด็กธาตุไฟเนี่ย เมษสิงห์ธนู โดยเฉพาะเด็กธาตุไฟเนี่ย เข้ามาสัปดาห์ที่สามเนี่ย หรือก่อนหน้านี้คุณคุยกันมาแล้วก็ตาม ต้องอาศัยการเรียนรู้ เพราะว่า ตามหน้าไพ่พี่รู้สึกว่าคุณจะไปเร็วอะ ถ้าคุณไปเร็วขึ้นมาปุ๊บนะ บางทีไพ่แปดไม้การพัฒนามันมันไปอย่างรวดเร็ว ไพ่แปดไม้คือไพ่อะไรที่เร็วมาก เขาเปรียบเทียบเหมือนจรวดเลย เหมือนกับความสัมพันธ์ถ้าคุยกันก็คุยกันทุกวัน คุยกันทุกวัน คุยกันทุกวัน บางคนอยู่ในช่วงเวลาของการทดลองคุยระหว่างหนึ่งคนสองคนได้ด้วย เหมือนกับเรายังมีตัวเลือกคนโสดเรายังมีตัวเลือก มีคนเข้ามาแข่ง มีคนเข้ามาจีบคุณ มีคนอยากจะเข้ามาในความในชีวิตของคุณหลายๆคนมากๆนะคะ อาจจะหมายถึงตัวคุณเองที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับคุณต้องไปแข่งแข่งกับคนอื่น ไปเจอคนที่แบบโอ้โห เจ้าชู้พูดเก่งหวานเสน่ห์ให้ ทำให้เรากลับมาเคลิบเคลิ้มฝันกลางวันได้ทีเดียวก็มีนะคะ สิ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวัง เพราะว่าดูตามหน้าไพ่แล้วพี่ยังรู้สึกว่าในเดือนมีนาคมสำหรับคนโสดไพ่ออกมายังไม่ค่อยโอเค ที่คุณจะไปแบบทุ่มเทให้กับความรัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุยได้ไหมคุยได้แต่ให้ใช้สติอย่าไปอย่างรวดเร็วนะคะ หลายๆท่านยังคงมี safe zone ให้ตัวเองอยู่เกราะป้องกันตัวเองอยู่สี่เหรียญ แต่ถ้าสี่เหรียญไม่ใช่เกราะป้องกันหรือ safe zone ที่คุณมีให้ตัวเอง พี่รู้สึกว่ามันเป็นการกัก คุณอาจจะเป็นคนกักหรือเขาอาจจะเป็นคนกักก็ได้ อันนี้สลับเอานะคะ ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ มีโอกาสที่คนจะเข้ามาเป็นคนคุย แต่ไพ่ร้ายมาค่อนข้างเยอะ โอกาสในการที่คุณจะผิดหวัง โอกาสในการที่คุณจะเจอคนที่ไม่ไม่โอเค ไม่ถูกต้อง ถูกที่ไม่ไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลาถูกใจแต่ไม่ถูกเวลาก็ได้นะคะ นี่ก็คือเรื่องราวของคนโสดระวังในเรื่องของการมีคนมีเจ้าของแล้วจะเข้ามาพูดคุยกับคุณทำให้คุณฝันกลางวันนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวเราไปปิดท้ายกันด้วยไพ่แองเจิลดีกว่านะคะ Choose new direction เลือกทางเดินใหม่ให้ดีๆนะคะ ชีวิตเป็นของเรา เราสามารถ not the right time เห็นไหม ไพ่บอกว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่ถูกต้อง ไม่ใช่เวลาที่ดี ไพ่ Angel นะคะ บอกทั้งทั้งสองสถานะเลยนะคะ yes yes อะไรเอ่ย be assertive อืม ขอให้คุณกล้าแสดงออกมั่นใจในความเป็นตัวของตัวเองเนี่ย ไม่มั่นใจอะไรสักสิ่งสักอย่างไม่รู้นะคะ ในเดือนนี้ สถานการณ์ที่คุณเจอณตอนนี้มันจะต้องมีอะไรที่ดีขึ้น เห็นไหม พี่รู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์คนที่คนที่มีคู่มันเป็นความสัมพันธ์ค่อนข้าง toxic มีไพ่ Death มี Hanged Man มีสามดาบเนี่ย มันค่อนข้าง toxic แล้วมันค่อนข้างมีปัญหานิดนึง มันเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่าถ้าไม่เลิกนะ อย่างดีก็คือห่างกัน อาจจะอยู่ในช่วงเวลาห่างกัน บางคนที่มีคู่อยู่ด้วยกันกับคู่มีคู่มีแฟนแต่เหมือนคนอกหักประมาณนั้นนะคะ ส่วนคนที่โสดไพ่ Angel ก็บอกว่าสถานการณ์ตอนนี้มันจะดีขึ้น เพราะฉะนั้นในเดือนนี้อย่าเพิ่งรีบร้อน มันยังไม่ใช่ช่วงจังหวะเวลาดีๆที่คุณจะเรียนรู้ใครสักคนตามหน้าไพ่นะคะ Be assertive ขอให้คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจ แล้วอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมาในช่วงเวลาที่ถูกต้อง ตอนนี้ not the right time ค่ะนะคะ มันยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีสำหรับเรา เดี๋ยวไปดูกันใหม่ในเดือนหน้าดีกว่า เดือนนี้ก็จบลงด้วยประการฉะนี้แหละ <laughs> อ่าไม่รู้จะปิดยังไง จบลงด้วยประการฉะนี้นะคะ ก็ใครที่เข้ามาชมแล้ว ถ้าเกิดชอบยังไงพี่หญิงฝากกด subscribe เป็นกำลังใจพี่หญิงด้วยนะคะ มาเป็นสมาชิกด้วยกัน รู้สึกว่าตัวเองพูดรัวยังไงไม่รู้บางที ถ้าพี่แบบประติดประต่อ เขาเรียกว่าเรียบเรียงคำพูดไม่ถูกแบบไม่ไม่ค่อย smooth นะ อันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะ เพราะว่าอันนี้เราเพิ่งเริ่มทำปรับเปลี่ยนรูปแบบเนาะ ที่ผ่านมาพี่หญิงจะเปิดไพ่แบบเซริคอร์สเนาะ อันนี้ก็แบบอยากจะลองเปลี่ยนดูนะคะ บางทีก็รู้สึกว่าตัวเองพูดวกไปวนมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ยังไงก็หยวนๆเนาะ น่าจะเข้าใจอยู่ แล้วเจอกันใหม่ในเดือนหน้านะคะ ยังไงคิดดีพูดดีและทำดีเชื่อมั่นในพลังความดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ